ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะเราก็พบกับช่อง N L nana นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาเปิดตัวพร้อมกับเจ้าหนุ่มน้อยคนนี้นะคะ ก็คือเจ้าน้องเลอนัว ไปไหนเลอนัวลุก ให้มองกล้อง โอเค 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 ก็สำหรับวันนี้นะคะ ตามคำเรียกร้องนะคะ ก็ได้มีคนมาคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปที่เราลงเจ้าคลิปเลอนัวไปว่า พี่คะพี่สอนน้องยังไงคะ แบบแนะนำให้ให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ย ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมา training เจ้าเลอนัวคือเป็นคำสั่งนั่งนะคะ คือคือจริงๆเขาทำเป็นแล้วแหละคือคำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งที่ basic ที่สุด ก็สำหรับเจ้าของของเจ้าน้องๆทุกคนก็อยากจะให้น้องทำได้แน่นอน ก็สำหรับวันนี้เราก็จะมา train สอนให้เขานั่งกันนะคะ มาเรามาดูกันว่าใช้วิธีไหน อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะคะก็ ไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกครั้งแต่ถ้ามีไว้ก็ดีคือเป็นตัว clicker นะคะสำหรับ clicker นี้คือจะเป็นตัวที่ทำให้น้องเขาได้ รับรู้ว่าถ้าได้ยินเสียงคลิกแปลว่าเขาจะได้ treat นะคะ treat คืออาจจะเป็นอาหารขนมหรือของเล่นอะไรที่เขาชอบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นตัวกระเป๋าที่เอาไว้ใส่ treat และ treat ของน้องในวันนี้นะคะ เราก็จะให้เป็นนี่ อาหารเม็ดปกติประจำวันของเขาเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าเลอนัวคือเขาแบบกินง่ายมากแล้วคือเขาแบบเป็นคนตะกะก็คือใช้ทุกอย่างในการ train ได้ที่เป็นของกินนะคะ ก็ ขึ้นอยู่กับว่าน้องๆจะชอบกินอะไรเป็นพิเศษก็ให้เอาอันนั้นนะคะในการ training โอเค เราเริ่มกันเลย ก็ step แรกนะคะของการที่จะทำให้เขาสั่ง command นั่งได้นั้นก็คือให้เขาโฟกัสมาที่อาหารหรือ treat ที่เราให้เขานะคะนั่นว่าให้เขาดมดมก่อน ดมดมดม แล้วเราก็จะ ดันไปทางด้านหลังนิดนึง จนกว่าก้นเขานั่งพอนั่งปุ๊บเราก็ให้ treat เขาเลยนะคะมาอีกรอบนึงมันมาข้างเนี่ยเมื่อกี้แอบหลุดกล้องไปนิดนึงเลย อ่า step แรก โอเค ใช้ clicker ช่วยกันกด พอน้องนั่งปุ๊บกด clicker แล้วให้ treat ทันทีนะคะ คือน้องเขานะคะจะต้องนั่งอยู่ใน position ที่ถูกต้องก่อน แล้วเราถึงจะให้ treat ทันทีนะคะ ถ้าลุกปุ๊บให้นั่งใหม่แล้วค่อยให้ treat อย่าเพิ่งให้เลย โอเค good boy good boy แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะที่ถ้าเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ clicker ให้เราพูดคำว่า เก่งมาก good boy อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกครั้งที่เขาทำถูกต้องแล้วเขาจะจำเสียงเราไว้ good boy แล้วก็ต่อไปนะคะ พอหลังจากที่น้องเขาเริ่มจับทางได้แล้วว่าเราอยากให้เขานั่งให้เราใส่คำสั่ง ก็คือคำพูดเนี้ยจะเป็นคำพูดที่เราจะใช้สั่งเพื่อให้เขานั่งก็คือคำว่านั่งนะคะ มาเลนอน come here เลนอนมา นั่ง good Good boy ก็คือระหว่างที่เรา training น้องนะคะ ให้เราเปลี่ยน position ไปเรื่อยๆ อย่าอยู่ที่เดิมๆเลโน นั่ง Good boy แต่จริงๆ คือเขาเป็นอยู่แล้วไง อันนี้มันก็เลยง่ายนิดนึง แต่สำหรับของเราเราจะสอนเขาสองภาษาเลยนะคะ คือนั่งกับ sit นะคะ ก็ถ้าเกิดอยากให้เขาฟังรู้เรื่องทั้งสองคำก็คือให้พูดสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้นะคะ เลโน sit good boy good boy นี่นั่งไม่ยอมลุกเลย มานี่ก่อน come here เลโน sit good boy good boy เก่งมาก ให้เราผลัดกันรอบนี้ให้อาหาร รอบต่อไปไม่ให้ รอบนี้ให้ รอบต่อไปไม่ให้ ให้อาจจะเป็นเว้นสองครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งหนึ่งครั้งอย่างนี้นะคะ ก็คือให้อาหารสองครั้งแล้วก็เว้นไม่ให้ แล้วก็ให้อาหารสองครั้งแล้วก็เว้นไม่ให้ เพราะว่าวิธีนี้เขาจะได้จำได้นะคะว่าการที่เราสั่ง command ให้นั่งเนี่ยเขาอาจจะได้ทั้ง treat หรือเขาอาจจะไม่ได้ treat ก็ได้ คือเราจะไม่สอนให้เขา expect ว่าเขาจะได้ treat ทุกครั้ง เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ เขาอาจจะไม่ทำก็ได้ เพราะว่าเขาก็จะ expect ว่าอ๋อครั้งนี้ไม่ได้ treat เขาก็จะไม่ทำอย่างนี้นะคะ โอเค เรามาดูกัน เลโน sit good boy เลโน sit good boy อ่ะครั้งนี้เราจะไม่ให้นะ เลโน sit good boy good boy แล้วก็ชมเขาว่า sit good boy good boy สำหรับบางคนนะคะก็อาจจะใช้เป็น hand gesture นะคะในการช่วย control เขานะคะ โดยการ เลโน come here เลโน sit เขาจะดูมือเราเป็นหลัก good boy good boy คืออันนี้จริงๆแล้วมันคืออาหารเที่ยงของเจ้าเลนัวเองแหละ แต่ว่าบางทีนะคะ เราก็ทำให้อาหารเที่ยงเราให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็คืออย่างตอนนี้เรารู้ว่าเออเขาหิวมากๆ ก็คือเขาจะยอมทำตาม command หรือคำสั่งที่เราสั่งให้ทำแบบแน่นอนนะคะ ก็วิธีนี้ก็คือเราก็จะไม่เปลืองเงินในการซื้อ treat ของเขาด้วยเพราะว่ามันเป็นอาหารประจำวันของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดครั้งไหนนะคะ เราดันไปเผลอกด clicker ผิด ก็คือต้องให้ ก็คือถ้าเกิดว่าครั้งไหนเราเผลอกด clicker แปลว่าเขาจะได้อาหารนะคะ เขาจะได้จำในสิ่งนั้นเอาไว้ step ต่อไปนะคะ คือสอนให้เขารอด้วย ก็คือให้นั่งแล้วรอ คือวิธีนี้นะคะ จะเป็นวิธีที่ทำให้บางทีถ้าเกิดเขาทำอะไรที่แบบ วุ่นวายอยู่แล้วเราต้องการที่จะหยุดเขาเราสามารถสั่งให้เขานั่งแล้วรอได้ คือวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ช่วยทำให้เรา control เขาอยู่นะคะ นั่ง Good boy ก็คือให้เราให้เขานั่งก่อนนะคะ แล้วรอจังหวะแป๊บหนึ่งโฮไปแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ค่อยให้ treat นะคะ เขาจะรอเป็นมา เลอนัว sit Good boy เก่งครับ เก่งครับ เก่งให้ชมเยอะๆ nana come here เลอนัว sit Good boy Good boy เก่งมากเลอนัว sit Good boy เก่งมากสำหรับเทคนิคนี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคที่เราใช้ให้กับเจ้าเรนัวก็เราใช้เวลาประมาณ สอง วันในการ training นะคะพอหลังจากนั้นคือเขาก็นั่งเป็นเลยค่ะ ก็สำหรับวิธีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปทำตามกันแล้วได้ผลก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้เรากับเจ้าเรนัวด้วยนะคะ เรามาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ มาดูกันว่าเราจะ training อะไรเจ้าเรนัวอีกนะคะ บ๊ายบาย Sit. รอ Jackpot โอเค แจ็คพอตนะคะ โอเค เจอกันค่ะ